อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อาเซียงฉันบอกตั้งกี่ครั้งแล้วอย่าเอาแต่วาดตามความคิดตัวเองนี่ไม่ได้พิมพ์การ์ตูนนะเธอต้องทำให้นักเขียนพอใจสิ
ฉัน ฉันว่าตามที่เขาบอกจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้แก้ตามใจเลย
ไม่ได้แก้ตามใจอะไรกันถ้าเธอไม่ได้วาดตามใจและที่วาดนี่มันอะไรกันนะฮะไปวาดใหม่เลยไปวาดจนกว่านักเขียนจะพอใจ
ได้ค่ะ
เป็นบรรณาธิการฝ่ายศิลป์ว่าหน่อยก็ไม่ได้ ไม่รู้รับเข้ามาได้ยังไง
อ๋อ
เด็กใหม่
ค่ะ
เธอนั่งนี่แล้วกันนั่งข้างนักวาดฝีมือดีอะนะ
เออค่ะ
เอ๊ะชูหลี่ใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
เออเธอมาวันแรก ฉันต้องอธิบายกฎของที่นี่ซะหน่อย นอกจากเธอต้องรับผิดชอบงานตีพิมพ์หนังสือใหม่ประจำวันแล้วยังต้องรับผิดชอบงานของเย่กวงด้วย เออ เย่กวงเนี่ย เธอรู้จักไหม
รู้จักค่ะ หากบอกว่าซิงขุยเป็นเปลไกวของนักเขียนดั้งเดิม อย่างนั้นเย่กวงก็เป็นลูกแข่งขันของนักเขียนหน้าใหม่
<laughs> ดีถือว่าพูดดีทำงานไป
โถหัวหน้าบกหวี อนุมัติใบลาให้ฉันเถอะนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอสุขภาพไม่ดี ก่อนหน้านี้ฉันก็ให้ลาเยอะแล้ว ตอนนี้เธอยังจะมาลาอีกจะให้ฉันอนุมัติได้ยังไงกันฮะ
หัวหน้าบกหวี ฉันก็อยากทำงานให้เต็มที่ แต่หมอบอกแล้วถ้าฉันพักผ่อนไม่พอ อีกหน่อยคงเจ็บป่วยออดๆแอดๆอยู่เรื่อยอะค่ะ โถคุณเซ็นให้ฉันเถอะนะคะ นะ
ฉันว่านะบรรณาธิการเซียนอุยเธออย่าทำให้หัวหน้าบอกออุยลำบากใจเลยนะ เขาตัดสินไม่ได้ซะหน่อยนี่เรื่องของเธอน่ะมันดังกระชอนไปถึงเพื่อนบ้านนานแล้วใครๆก็พูดกันเธอน่ะฝีมือแพรวๆเอาแต่ลาทุกวี่ทุกวันไม่มาทำงานยังทำงานที่นี่ได้อีกเฮ้อก็แปลกดี
นี่ ตอนฉันหลี่เซียนหวีลาไม่เคยทำเสียงานนะ ปากใครยาวยืดดีจริง มายุ่งเรื่องแผนกเราได้ หัวหน้าบกหวีเรายังอยู่
ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอในกองบรรณาธิการเนี่ยหัวหน้าบกหวีตัดสินเองไม่ได้แผนกหนึ่งแผนกสองยังมีบรรณาธิการใหญ่สิ
ขอโทษนะคะฉันซื้อกาแฟมาให้ก็เลยมาช้า หัวหน้าบกอี
อ๋อขอบใจนะ
พี่เซียนเซียน พี่มาแล้วเหรอ เหมือนฉันจะซื้อขาดไปแก้วหนึ่งพี่ดื่มของฉันก็แล้วกันนะคะ
ขอบใจนะ
อืม
เอ๊ะหัวหน้าบกหวี
อ๋อ
เอาไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ค่ะ ไม่เติมน้ำตาลค่ะ
อ่าดีขอบใจ
เธอคือชูหลี่เด็กฝึกงานที่มาใหม่วันนี้ใช่ไหมฉันตู้เหนียวเหนียวเรียกฉันเสียวเหนียวก็พอ
มีของฉันด้วยเหรอคะ
แน่นอนสิ เพื่อนร่วมงานกันนี่นา ไม่ต้องเกรงใจหรอก
ขอบคุณค่ะหัวหน้าบกหวี
ชูหลีใช่ไหม คือว่าคือว่าวันเนี้ยนะเป็นวันเปิดบ้านให้สัมภาษณ์ของสำนักพิมพ์ เดี๋ยวเธอไปที่ชั้นหนึ่งรับแขกที่มาส่งงานตีพิมพ์ งานนี้คงจะไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาค่ะ
<laughs> โอเค เสียวเหนียวตามฉันมา
อ๋อค่ะ นี่ฝากไปวางหน่อยนะอาเซียงขอบใจนะ